พบกับสวัสดีค่ะพบกับเมจิเฮคิ Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาพบกับ We Kiss My Smile อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็เข้าเกมมาครับกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นชื่อเกมไหมครับ
แม่จะเล่นเมตัวเนอะ
Smile Smile นะคะ
แม่จะเล่นแบบ
แม่พิมพ์ภาษาอังกฤษได้ไหน
เดี๋ยวพี่เรานะคะก็จะมาเล่นด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูเข้าก่อนนะคะ
ตัดไม้ก่อน
ตัดไม้นะคะ ตัดไม้ เข้าไม้ก็ต้องตัดไม้ตลอดนะคะ
ตัดไม้เพื่อมอง
ตัดไม้เพื่อ
ตัดไม้เพื่ออยากตัด
ตัดไม้เพื่ออยากตัดแล้วก็สร้างบ้านนะคะ พี่เราก็มาเล่นด้วยนะคะ แต่พี่เรา มาเล่นด้วยนะคะ แต่พี่เราไม่ทักทายกันนะคะ พี่เราขอทักทายหน่อยค่ะ
สวัสดีเฮ้ย
พี่เรานะคะจำเสียงพี่เราได้ไหม ที่เอาลง YouTube หลายคลิปมากเลย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชื่อเป็นมันแน่ชนกดึก ฮะ
ที่
นี่ค่ะ
ขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งบอกเลย
ขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะคะ
เล่นแมป
นี่นะคะแล้วก็เพิ่งตัดคลิปไปนั่นเองนะคะ ตัดคลิปไปเมื่อกี้เองนะคะ แต่
แหมลูกแม่ให้เนี่ย
เราก็ไม่รอดพ้นจากสายไฟนะคะ
ป้าหาแม่ลาป้า
พี่เรามาไหมคะ
มาตรงไหน
ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ
ไหน
ตรงนี้ค่ะ ที่เราอยู่ตรงไหนคะ
บ้าไอ้หยางไอ้ไม่ได้เข้าแม่ตัว
อ้าวเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพี่
พี่
หนูขอคราฟก่อนนะคะ หนูขอคราฟ หนูขอคราฟนะคะ ของในตัว นะคะ
ไอ้ที่มันเต้นเร็วเอง
นี่นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เรา
บอกแล้ว
นอนเล่น
เล่น
สิ
น้องดีๆนอนห้ามเนี่ยนอนเล่นน้องห้าม
ลอยน้ำไปนะคะ พระอาทิตย์อยู่ข้างบนนั่นนะคะ วันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
นี่จะตายพี่โด้มันกินมันน่ะ